แม่มักเฮ็ดให้กิน แม่เฮ็ดใส่หนังเค็มแบบนี้แหละ แซ่บ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC เก้งน้อยสู่ผู้สู่คนนะครับผม มื้อนี้ครับเก้งน้อยก็ได้แกงผักขี้เหล็กครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่กับหนังควาย แซ่บๆ ครับ นี่ ส้มผักนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินกับหมากพริกหน่วย มาเด้อ มาแซ่บๆ นำเก้งน้อยครับผม เฮ็ดเองครับ อันนี้ นี่นะ บ้านเก้งน้อยเอิ้นหนังเค็ม ซุมบ้านพ่อแม่พี่น้องเอิ้นหยังนี่ บางคนก็หนังจี่บ่ <laughs> ทางบ้านเก้งน้อยจะเอิ้นหนังเค็ม บ้านเก้งน้อย โอ้ ใส่ๆ กรึบๆ สุดยอด เฮ็ดเองกว่าสิแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ย ส้มผัก ม่วนกินนะ เอาซ้อนซดใส่น้ำครับ อร่อยมาก ส้มผักก็แซ่บ แกงผักขี้เหล็กก็แซ่บพี่น้อง กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ซดนำกันครับผม จ้ำน้ำแซ่บ ขมอำลำ มีลูกโดดพร้อม แซ่บสุดๆ ข้าวกะติดมือครับผม <laughs> สมชื่อข้าวเหนียวเนาะ เหนียวอีหลี ติดมือโลด เหนียวก็ได้ ซดใส่ ทั้งต่อนหนังเค็ม ทั้งต่อนผักขี้เหล็ก โอ้ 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 <laughs> ข้าวเหนียวติดมือ โอ้ เหนียวดีดีข้าวมื้อนี้ ใส่มือเด้อพี่น้อง บ่ใส่มือก็บ่แซ่บอีกครับ โอ้ย ส้มผักก็หลายเติบ ได้แบ่งออกมาได้นี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย บ่ซั้นนี่เยอะ สวดจานแล้ว เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลย แซ่บ ซดใส่ครับเนี่ย หนังเค็ม โอ้ย คิดฮอดแม่เลย แม่มักเฮ็ดให้กิน แม่เฮ็ดใส่หนังเค็มแบบนี้แหละ แซ่บ แซ่บ หิวข้าวพร้อม เฮ็ดเวียกหากะแล้ว เอา พ่อแม่พี่น้อง เก้งน้อยก็อยู่แล้วนะครับผม นี่ละ ได้แกงผักขี้เหล็ก ส้มผัก แซ่บๆ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ได้คิดอยากนำเก้งน้อยนะครับผม คลิปหน้าสิได้เมนูแซ่บๆ เมนูใดก็รอติดตามรอรับชมเก้งน้อยเด้อนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับผม พ่อแม่พี่น้อง FC เก้งน้อยสู่ผู้สู่คนที่ยังอยู่นำเก้งน้อยมาโดยตลอดนะครับผม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเข้ามาเบิ่งก็ยังดีนะครับผม ดีใจแฮง ดีใจดีครับ กำลังใจสำคัญของเก้งน้อยเลยก็คือ FC พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเลยนะครับผม ลาพี่ลาน้องไปแล้ว บ่ว่าหลายแล้วนะครับผม จั่งว่ากันใหม่คลิปหน้าครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ